สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้แนวโน้มการปรับตัวลดลงของราคาทองคำยังมีต่อนะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากมีการยืนยันว่าเฟดนะคะจะปรับลดมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสิ้นปีนะคะ ประกอบกับข้อมูลที่ย่ำแย่ของประเทศจีนนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและก็ตลาดทองคำค่ะ อีกทั้งการหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ก็เป็นแรงเสริมทางจิตวิทยาให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องค่ะ ซึ่งถ้าหากยังไม่สามารถ rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย หรือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ ราคาทองคำก็มีโอกาสปรับตัวลดลงต่อโดยมีเป้าหมายถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ค่ะ ทั้งนี้นะคะในคืนวันนี้นะคะรอดูติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตยอดขายบ้านมือสอง หรือดัชนีกิจกรรมภายใน ภาคการผลิต และก็ดัชนีชี้นำทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มีแนวโน้มนะคะยังเป็นทั้งบวกและลบนะคะ โดยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ มีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้น ดังนั้นอาจจะเป็นผลบวกเล็กๆต่อราคาทองคำในคืนวันนี้ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การที่ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ตรงจุดนี้อาจจะกดดันต่อราคาทองคำต่อเนื่องได้ค่ะ ก็ต้องรอดูในคืนวันนี้นะคะว่าผลจะเป็นอย่างไร ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นชัดเจนในรายสัปดาห์นะคะ ว่าหลังจากที่ราคาทองคำทำโลใหม่ที่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ที่เป็นโลเดิมเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ตอนนี้ก็หลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ไปแล้วนะคะ ดังนั้นรอดูแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ว่าจะสามารถลงไปได้ต่อถึงระดับนั้นหรือไม่นะคะ รอดูนะคะ ถ้าวันนี้ยัง rebound กลับมาปิดทำปิดนะคะ ไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย แนวโน้มการปรับตัวลดลงต่อในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ก็จะเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ การซื้อขายนะคะ ตอนนี้ให้ชะลอการลงทุนไปก่อนเพื่อรอดูจังหวะการปรับตัวลดลงของราคาทองคำค่ะ โดยให้แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า และแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ